ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาเบิงภาพมาเบิงวิถีชาวบ้านครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปแล้วครับ ชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮา ไถไร่ไถนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ มาเลี้ยงควายครับมื้อนี้มาเลี้ยงควาย โอ้กินหญ้าดีตัวอ้วนดีตัวละ ชมบรรยากาศน้ำท่วมพร้อมครับ โอ้อย่าว่าบาปเลยครับ ว่าล่ะผู้ไทยหน้ากับไทยครับ นี่แหละครับชีวิต บ้านนอกบ้านนาเฮา จักเฮ็ดหยังนะครับ น้ำก็ท่วม น้ำท่วมแค่ปังๆครับพุ่น ซุมื้อนี้คนนี่ก็เป็นทาสงัวทาสควายครับ กลับกันกับสมัยแต่ก่อน สมัยสมัยแต่ก่อนคน งัวควายเป็นทาสคน สมัยซุมื้อนี้คนต้องหาหญ้าหายุงหามันกินแล้วครับ ไถนาก็บ่ได้ใช้ควายแล้วครับซุมื้อนี้ โอ้ควายจักหน่อยจักใหญ่ นี่แหละครับตัวแม่มัน เงินก็ได้การนะครับ ส่วน
ไป มันอยากว่าหยาเลยฮะ
อ่า
กลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ควร ผู้เลี้ยงควายก็ทั้งให้ทั้งด่าครับ ด่า ด่าควาย <laughs> อักขนาดควายน้อยมันก็เลย โอ้ เอาละครับมันไปไปเบิ่งควายก่อนควายมันลุยหญ้าเขาเจ้าแล้ว ครับสวัสดีครับ